สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวกันพลาครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกันดั้ม1:100นะครับ Gale Strike นะครับผมข้างกล่องครับ นะอันนี้ก็จะบอกนะครับว่ากันดั้ม มีลักษณะเป็นยังไงนะครับด้านหน้าด้านหลัง นะครับผมแล้วก็รายละเอียดของกันพลานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Action Pose ต่างๆครับผม นะ ก็เป็นกันดั้มสายดาบนั่นเองนะครับ วันนี้ราคา 2,500 เยนครับ ต่อไปก็มาดูที่ตัวกันพลากันเลยครับผม มีสาเหตุที่ผมต้องจับไว้นี่เพราะว่ามันหนักหลังนะ ให้เพื่อนๆดู detail กัน ครับผมด้านหน้าครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ใสนะครับผม ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับผม detail ก็ถือว่าไม่ได้มากมายครับผมตามภาษาโมเก่านะครับผม ที่บริเวณช่วงขาครับผม ครับผมไฮไลท์สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นที่ดาบใหญ่นะครับผม นี่ก็เป็น backpack หลังนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ในส่วนของจุดขยับนะครับ หัวครับผมก็ ซ้ายได้แบบนี้ครับมันจะติดตรงด้าม beam saber นะครับผมแล้วก็ขวาได้แบบนี้ครับ นะฮะการก้มครับ ก้มได้เท่านี้ครับเล็กน้อยแล้วก็การเงยครับเงยได้พอสมควร นะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงไหล่ครับผมด้วยไหล่ที่ใหญ่โตอาจจะขยับได้ไม่มากนะครับผม ตรงด้านบนนี้ขยับไม่ได้ครับผมส่วนแต่ตรงนี้สามารถขยับได้นะครับ แล้วก็ระวังติดเข่านะการยกไหล่ขึ้น ตรงนี้ ไม่ได้เป็นชิ้นแยกแบบโมสมัยใหม่นะครับ นะเพราะฉะนั้นการยกไหล่ยกแขนก็จะทำได้เท่านี้ แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ สามารถหมุนได้ครับ มันอาจจะหมุนได้ไม่รอบนะครับเพราะว่ามันจะติดชิ้นตรงนี้นั่นเอง ก็จะเป็นจุดขยับข้อศอกครับ ข้อศอกก็งอได้เท่านี้ครับ90องศา เป๊ะๆเลยนะ ข้อมือก็หมุนได้ครับตามปกติ ในส่วนตรงนี้ครับ จะเป็นที่เก็บมีดสั้นนะครับอาร์มชไนเดอร์นั่นเองตรงนี้ก็สามารถหมุนได้ นะเผื่อไว้หลบเวลาเราเล่นแล้วมันจะไปโดนตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ เห็นแง่งไงตรงนี้ก็จะสามารถเปิดได้นะก็จะมีอาร์มชไนเดอร์แบบพับอยู่ด้านในนะครับผม จุดขยับช่วงเอว หมุนซ้ายได้ เท่านี้ครับ หมุนขวาได้เท่านี้ครับ ก้มเงยไม่ได้นะครับ ที่ด้านหลังครับก็จะมี thruster ครับ thruster ตรงนี้ก็สามารถหมุนขึ้นลงได้นะแล้วก็เอียงซ้ายขวาได้ อย่างนี้ครับถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ที่ด้านบนโล่ครับผมโล่นี้จะมีแกนตรงนี้ครับตรงนี้ครับแล้วก็ตรงที่เชื่อมกับโล่ครับผม ก็จะทำให้สามารถหมุนได้ค่อนข้างอิสระเลยเนี่ยลองดูนะนี่เอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้นะ จะเอาโล่มาด้านหน้าก็ยังได้นะครับผมแบบนี้ ตรงกระโปรงครับ กระโปรงหน้าก็สามารถขึ้นได้แบบปกตินะครับผมส่วนข้างๆครับตรงนี้จะไม่มีกระโปรงข้างนะจะแทนที่ด้วยดาบแทน ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นะครับผมแล้วก็ปรับเปลี่ยนองศาได้เล็กน้อยครับแบบนี้ครับเผื่อว่าเราต้องการกางขา ส่วนกระโปรงหลังครับกระโปรงหลังก็เป็นแบบ ฟิกตายตัวเหมือนปกติทั่วไปนะครับขยับไม่ได้ มาที่จุดขยับขาครับผม ขายกขาหน้าสามารถขยับได้ค่อนข้างเยอะครับ มากกว่า 90 องศา นะแต่ว่าขาหลังจะติดกระโปรงหลังนะครับผมทำให้ขยับไปด้านหลังได้เพียงเท่านี้เอง ส่วนการงอเข่าครับ สามารถงอได้เท่านี้ครับ ถือว่าน้อยไปหน่อยนะครับผม 90 องศา นะแล้วก็เข่าก็จะเป็นแบบนี้ครับดู ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เนื่องจากเป็นโมยุคเก่าส่วนจุดขยับข้อเท้า ก็ มาตรฐานทั่วไปครับถือว่าไม่ดีไม่แย่นะ บิดซ้ายบิดขวาแล้วก็ ขึ้นลงนะครับผมนะขึ้นลงประมาณนี้ครับ ส่วนของที่ให้มาครับผมก็จะมีปืน ไรเฟิลนะครับผมแล้วก็จะมี มือจับให้ด้วยอีกหนึ่งข้างนะครับ ต่อไปครับก็จะมีที่ติดอยู่ที่ข้างเอวเนาะก็จะเป็นดาบคู่นะครับผมดาบใหญ่ จะเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินตัดกับสีส้มแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคู่สีที่แปลกตาดีนะ แล้วก็ที่ติดอยู่ที่ด้านหลังครับก็จะเป็นโล่ครับ โล่ตัวนี้ก็จะไว้ติดที่ด้านหลังนะครับผม นะจะไม่มีด้ามถือมาให้นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆโมกันได้ก็ เอาไปโมถือได้ครับไม่มีปัญหา ตอนนี้เขาก็ให้อาร์มชไนเดอร์แบบ ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ มาให้กันพาถือได้ด้วยนะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น เอฟเฟกต์ครับของ Beam Saber ครับ2อันครับผม และนี่ก็จะเป็นตัวอย่าง action นะครับตอนกำลังถืออาร์มชไนเดอร์อยู่นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็น action ตอนกำลังใช้ beam rifle นะครับผมแล้วก็สามารถเอามือเอื้อมมาจับที่ด้ามจับ ได้ทั้งสองข้างนะครับ ทีนี้ในส่วนของการทำท่าเอื้อมหยิบ beam saber ครับผมอันนี้จะไม่ถึงนะครับ แต่ว่าทีนี้ในส่วนของท่าเอื้อมจับดาบใหญ่ของเขานะครับตรงนี้สามารถทำได้ดีเลยนะครับผม น่าเสียดายนะครับที่เขาไม่ได้ให้มือแบมานะครับงั้นมันจะ perfect ยิ่งกว่านี้นะครับ และนี่ครับผมก็เป็นทั้งหมดนะครับของ Gundam Gale Strike นะครับผม นะก็ถือว่าเป็นกันดั้มที่ค่อนข้างเท่น่าดูเลยครับมีดาบใหญ่ให้2อันแล้วก็ ตรงบริเวณ ไหล่นะครับผมก็ดูบึกบึนดีนะครับผม ดูค่อนข้างเท่เลยแต่ว่าข้อเสียก็คงจะเป็นเรื่องจุดขยับครับเนื่องจากเป็นโมที่ค่อนข้างเก่านะครับเพราะฉะนั้นจุดขยับตรงขากับตรงแขนเนี่ย ก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับทำให้โพสท่ายากนะครับ สำหรับผมตัวนี้ก็ เอาไปนะครับผม7คะแนนครับ ถ้าขยับได้ดีกว่านี้จะดีมากๆเลยนะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม <coughs>